สวัสดีครับ พบกับภัทรโชว์ รถดีวันนี้จะมีดี อะไรมาโชว์ เชิญพบกันครับ
One, two, three, come on!
สำหรับวันนี้ผมจะมาตอบคำถาม ยอดฮิตกับแฟนเพจหลายๆท่านที่สอบถามเข้ามาว่ารถ TRITON ที่ซื้อไปหลายๆหลายๆท่านหลายๆคนเนี่ยที่ซื้อไปอาจจะยังใช้ยังไม่รู้จักออปชันของมันเพราะว่ารถของเราเนี่ยมันคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างไรเรามาดูกันว่ารถของเรามีออปชันอะไรบ้างออปชันแต่ละออปชันทำงานอย่างไรมีประโยชน์อย่างไรกับ TRITON ของเรากับผู้ที่ใช้รถ TRITON มิตซูบิชิของเราครับ ไปดูกันเลยนะครับ
One, two, three, come on!
ก่อนอื่น ขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับอาจจะมีแฟนเพจ หลายๆท่านเข้ามาติดตามหน้าใหม่ที่ยังไม่เคยพูดคุยกันอาจจะเป็นครั้งแรกที่เข้ามาชมคลิป รวมถึงแฟนเพจหน้าเก่าด้วยครับอาจจะลืมผมไปแล้ว <laughs> นะครับผมก็ยังรู้สึกดีใจที่ยังมีแฟนเพจคอยติดตามผมกับหลายๆท่านด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดสิ่งดีๆรบกวนกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเพื่อเป็นประโยชน์กับทุกท่านครับผม ครับผมชื่อภัทรพงษ์วงชาดา ที่ปรึกษาการขายมิตซูออโต้เฮาส์หรือในนามโซเชียลเน็ตเวิร์กครับ ตามช่อง YouTube Channel Instagram ทุกแขนงเลยทางโซเชียลทุกรูปแบบเลยนะครับก็จะรู้จักในนามภัทรโชว์ รถดีครับ สวัสดีแฟนเพจอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ โอเคเอาละครับวันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมจะพาไปดูเลยว่า รถ TRITON มิตซูบิชิของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างกับออปชั่น ที่ทุกท่านเห็นมันคืออะไรต้องระมัดระวังอะไรกับมันนะครับ ยังไงก็เหมือนเดิมก็ฝากแฟนเพจดูแลสุขภาพด้วยครับกับเหตุการณ์โควิดแบบนี้นะครับ แมส ก็ไม่ ขาดเจลล้างมือล้างมือก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยครับและ ไปเลยตั้งแต่ด้านหน้าเลยครับ ไป
One, two, three, come on!
มาดูด้านหน้าก่อนเลยครับว่ามีอะไรบ้าง ด้านหน้าสิ่งที่เห็นก่อนอันดับแรกเลยด้านหน้าก็จะเป็นตัว มองไปที่ตรง มุมซ้ายขวาทั้งสองฝั่ง ก็จะเห็นวงกลมเล็กๆอยู่แถวไฟหน้า นั่นคือปุ่มเรดาร์นะครับซึ่งเดิมเมื่อก่อนจะเป็นเซ็นเซอร์เราตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นเรดาร์เนื่องจากว่ามันการทำงานมันแม่นยำกว่า มันทำงานอย่างไรนะครับปุ่มปุ่มนี้นะครับ เออมันทำงานอย่างไรมันมีดีอย่างไรครับผมก็คือปุ่มนี้มันจะเป็นปุ่มที่ ทำงานควบคู่กับ ระบบ Bird Eye View คือกล้องมองภาพรอบคันนั่นเองครับตัวนี้มันจะจับ ไปพร้อมๆกันกับตัว กล้องมองภาพรอบคันครับเวลาเราไปอยู่ภายในรถเนี่ยเวลาเรากดดูเนี่ยเราจะเห็น ภาพนะครับฟังก์ชันนี้หลายๆท่านที่ใช้อยู่นะครับมันก็จะทำงานร่วมกันครับ ที่สำคัญเวลาเรา ไปแต่งรถหรือไปเคลือบแก้วอะไรก็แล้วแต่ไปทำสติกเกอร์แปะอะไรก็ให้ระมัดระวังอย่าให้ไม่ปิดกั้นจุดๆนี้ครับเพราะมันค่อนข้างสำคัญมากๆเลยนะครับ เออแล้วอย่าลืมไปรถของเราเนี่ยมันยังจับ คนที่เดินข้ามถนนได้ด้วยกับ TRITON ของเราตัวนี้ครับมาจับได้ด้วยนะครับผมส่วนตัวด้านบนเนี่ย ครับ มันก็จะเป็นตัวทำงานควบคู่ตัวสั่งงานการทำงานที่ปัดน้ำฝน นะครับ auto แบบ auto นะครับ รถรุ่นนี้ของเรามันจะทำงานแบบอัตโนมัติปัดน้ำฝนที่ปัดน้ำฝนนะครับโดยใช้เซ็นเซอร์ตัวตัวนี้ครับเป็นตัวจับ ครับผม ทำงานควบคู่ กับตัว ตัดกำลังชั่วขณะ ยู เอ็ม เอส นะครับตัวนี้มันดีอย่างไร ก็ เวลาเราจอดรถไว้ รัศมีไม่เกินสี่เมตรไม่เกินสี่เมตรถ้าเราเหยียบคันเร่งโดยที่ไม่ตั้งใจเครื่องยนต์จะตัดการทำงาน ทันที นะครับ ตัวนี้จะช่วยให้ แฟนเพจลูกค้าผู้ขับขี่เนี่ยปลอดภัยเวลาเราจอดรถที่ไหนสักที่แล้วเราสตาร์ทรถเหยียบคันเร่งโดยที่ไม่ตั้งใจเวลาเราเข้าเกียร์ค้างทิ้งไว้ไม่ว่าจะเป็นตัว เกียร์เดินหน้าถอยหลังก็แล้วแต่เครื่องมันก็จะพุ่งไปเลยถ้าเราเหยียบคันเร่งโดยที่ไม่ตั้งใจซึ่งซึ่งตัวนี้แหละมันจะตัดการทำงานทันทีโดยใช้เซ็นเซอร์ตัวข้างหน้า ร่วมด้วยนะครับ ดังนั้นให้ระมัดระวังเป็นอย่างมากเลยเวลาเอารถไปแต่งไม่ว่าจะติดอะไรเพิ่มเติมเข้ามาก็แล้วแต่ครับ ครับผมกับตัวช่วยชะลอความเร็ว ขณะที่เราขับรถไปประชันชิดกับคันข้างหน้าตัวนี้จะช่วยชะลอความเร็วให้ด้วย ซึ่งพอทำงานกับ cruise control ที่พวงมาลัยเดี๋ยวผมพาไปดูอีกครั้งหนึ่งว่า ออปชันที่ภายในรถที่คอนโซลหน้าที่เราเห็นเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ก็ ย้อนกลับไปอีกมาด้านข้างนิดนึงตรงมือจับ ตรงประตูมือเปิดประตูนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว เขาเรียกว่าเป็นกุญแจ keyless immobilizer ซึ่งตัวตัวนี้ปุ่มที่เราเห็นเนี่ยคือมันดียังไง นะครับกรณีที่ เราไม่สะดวกที่จะหยิบกุญแจในกระเป๋ากางเกงก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะอยู่ในกระเป๋าสะพายอยู่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเราไม่อยากหยิบเข้ามาเปิด โดยส่วนใหญ่คนเนี่ยจะเปิดด้วยรีโมทใช่ไหมครับ หลายท่านแหละคือไม่รู้ว่ามันสั่งงานตรงนี้ได้ด้วย นะครับแต่ทุกครั้งที่คนทุกคนมารับรถกับผมเนี่ยผมก็จะอธิบายอย่างชัดเจนว่าเราสามารถสั่งเปิดประตูได้ตรงนี้โดยไม่ต้องหยิบกุญแจมาเลยรัศมีไม่เกินเจ็ดสิบเซนติเมตร เราสามารถที่จะกดปุ่มตรงนี้เปิดได้เลย มันก็จะปลดล็อกให้อัตโนมัติ ว้าวไหมครับ <laughs> สุดยอดแล้วกับ TRITON ของเรานะครับมิตซูบิชิของเราครับ เราก็จะเปิดเข้าไปได้เลยนะครับ อ่า มาด้านหลังนิดนึงครับเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังอีกมันจะมีอะไรบ้าง ก็จะมีเซ็นเซอร์มีเรดาร์เหมือนเดิมนะครับเหมือนกับข้างหน้าครับ นะครับเห็นไหมครับซ้ายขวาก็จะมีเรดาร์ปุ่มเรดาร์ตรงนี้เหมือนกันทำงานเหมือนกันเลยกับด้านหน้าที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้ นะครับไม่ต้องสงสัยว่า มันคืออะไร <laughs> นะครับที่หลายท่านถามผมเข้ามาในขับในแฟนเพจในแชทก็ดีก็ถามเข้ามาก็ดีครับผมผมก็จะตอบผมก็จะตอบให้เสมอๆครับแต่วันนี้ผมเข้ามาพูดเพื่อให้คลายข้อสงสัยอีกครั้งหนึ่งว่ามันคืออะไรครับ ตรงมือเปิดประตูด้านหลังนะครับก็จะมีกล้องมองหลังให้ด้วย ตรงนี้เหมือนกันครับผมอย่าพยายามเอาอะไรไปปิดกั้นมันสติ๊กสติ๊กเกอร์ไปติดอะไร <laughs> นะครับก็ระมัดระวังนิดนึงครับผม โอเคครับผมก็ ดูความเรียบร้อยของมันอย่าให้มันปิดกั้นตรงนี้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดูแลความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่ครับ ครับผมแล้วก็มีเอ้ยอีกตัวหนึ่งผมลืมบอกตรงกระจกมองข้างทั้งสองฝั่ง นะครับก็จะมีกล้องด้วยข้างๆนะครับอยู่ด้านล่าง ของตัวกระจกมองข้างตรงนี้ครับ เวลาทำความสะอาดรถล้างรถเวลาทรงเวลาเช็ดก็ระมัดระวังนิดนึงตรงนี้นะครับบางครั้งบางทีเนี่ย เราอาจจะไปทำอะไรโดยที่เราไม่ตั้งใจมันจะไป โดนให้มันเสียหายแล้วมันทำให้เรามองภาพไม่ชัดไม่ชัดเวลาขับรถนะครับ ทำให้มันทำงานไม่ได้เต็มที่เต็มกำลังของมันเต็มประสิทธิภาพของมันนะครับ โอเคแล้วทีนี้ ด้านในรถนะครับว่ามันมีอะไรอีกอ่าตอนนี้จะมีคำถามเยอะมากเลย ส่วนด้านด้านนอกเนี่ยจะไม่ค่อยมีคำถามสักเท่าไหร่ ครับจะไปทำเป็นภายในมากกว่าตรงคอนโซลหน้าตรงพวงมาลัยมากกว่าที่แฟนเพจหรือแฟนคลับหลายๆท่านนำรถไปใช้เกิดข้อสงสัย บางครั้งบางทีโอเคผมเข้าใจแหละบางท่านอาจจะไม่ค่อยได้อ่านคู่มือสักเท่าไหร่ต่อให้อ่านบางทีก็ยังไม่ค่อยเคลียร์ไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเลยไป
One, two, three, come on!
โอเค อ่าเปิดประตูเข้ามาเลยปุ๊บ เราก็จะเห็นตรงคอนโซลหน้าเริ่มไล่ไปตั้งแต่มุมด้านขวามาเลยนะครับ สิ่งที่เห็นอันดับแรกก็จะเป็นตัวปรับกระจก มองข้างซ้ายขวาปรับระบบไฟฟ้าและ ถ้าเป็นรถรุ่นเก่าเราเนี่ยอาจจะต้อง เปิดกระจก ลดลงแล้วเอื้อมมือออกมาหมุนข้างๆเอาแต่ตอนนี้เราไม่ต้องแล้ว เดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆว่ามันมีปุ่มอะไรบ้างนะครับ ด้านบนสุดมีตัว L ตัว R left ก็คือด้านซ้ายตัว right คือด้านขวา เราเลือกที่จะปรับกระจกฝั่งไหนก็ได้ เลื่อนสมมติว่าเลื่อนไปที่ตัว L right ด้านซ้ายทีนี้ มันก็จะเป็นการสั่งงานกระจกด้านซ้าย ปุ่มด้านขวา ก็ R นะครับเลื่อนไปด้านซ้ายและลูกศร ซ้ายขวา ขึ้นลงตรงนี้ นะครับปรับเพื่อให้กระจกมันเอียงซ้ายเอียงขวาก้มเงยนะครับ ตอนนี้ผมว่าอันนี้อาจจะมีหลายท่านไม่ค่อยมีคำถามเท่าไหร่นะผมพูดให้ให้เข้าใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเราจะสั่งงานตัวกระจกมองหลังด้านขวาเราก็เลื่อนมาทั้งที่ตัว R ครับ นะครับ ไม่เร็วจนเกินไปนะครับ ผมอาจเป็นคนพูดเร็วเพราะว่ารถเรามันแรงก็เลยต้อง เร็วแรงตามรถ <laughs> นะครับผมโอเคถัดมาด้านล่างตรงคอนโซลหน้าลงมาอีกนิดนึงนะครับทีนี้แหละ ตัวนี้นะครับปรับลำแสงของไฟหน้าอัตโนอัตโนมัตินะครับมันจะสัมพันธ์กับตัวเซ็นเซอร์ที่ผมพูดนั่นแหละ ครับผม ก็คือตัวนี้มันจะมีสี่ระดับแต่ผมซูมให้ดูนะครับเห็นไหมตอนนี้มันปรับลำแสงของไฟหน้ายังไงครับ กรณี เราขับรถไปตอนคืนแล้วเราบรรทุกของข้างหลังเนี่ยที่มันหนักมากๆหน้ามันก็จะเชิดขึ้นใช่ไหมครับมันก็จะไปส่องรถชาวบ้านเขาเกิดความรำคาญให้กับเพื่อนร่วมทางเราก็จะมีโหมดที่ปรับให้เห็นไหมครับ โหมดที่ปรับให้สี่ระดับเลยจะให้มันสูงต่ำเราปรับได้เลยครับตามสภาพรถเราเวลาเราวิ่งนะครับ เหมือนกันเราใจเขาใจเราครับบางทีเราขับรถไปเนี่ยบางทีรถวิ่งมาตามหลังเราเขาเปิดไฟสูงส่องท้ายเราเนี่ยมันก็จะส่องเข้ากระจกมองข้างมันก็แยงตาเราอันนี้เหมือนกันเรามีตัวนี้ช่วยให้เพื่อปรับลำแสงให้มันต่ำลงเวลาหน้ารถเราเชิดบรรทุกของหนักๆหน้ามันจะเชิดอยู่แล้วนะครับ เยี่ยมไหมครับออปชั่นของเรา นะครับผม โอเคนะครับทีนี้มาอีกปุ่มนึงถัดมา จะเห็นไหมครับปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเหมือนรูปรถชนกันเห็นไหมครับ ที่ผมเอ่ยไปเมื่อสักก่อนหน้านี้ตอนอ่าเรดาร์ด้านนอกหน้าหน้าตัวรถเนี่ย อ่าคือตัวนี้เองแหละมันจะสั่งงาน เพื่อฟังก์ชันของตัวนี้โดยตรงก็คือกรณี เราเหยียบคันเร่งโดยที่ไม่ตั้งใจ เครื่องยนต์จะตัดการทำงานทันที กรณีที่เราจอดรถไว้อยู่ แล้วเราใส่เกียร์ D หรือเกียร์ R ค้างไว้ถ้าเราเหยียบคันเร่งโดยไม่ตั้งใจเนี่ยเครื่องยนต์จะตัดการทำงานทันทีเลยโดยสั่งงานจากฟังก์ชันนี้แหละ ครับผมรัศมีไม่เกินสี่เมตรเนี่ยตัวนี้สั่งงานตัดการทำงานเลยครับผม โอเคพร้อมกับด้วยตัว ชะลอความเร็ว เวลาเราขับรถไปข้างหน้า ประชันชิดข้างหน้าเนี่ยมันจะช่วยชะลอความเร็วให้ ซึ่งตัวนี้เขาเรียกว่าตัว Cruise Control ที่พวงมาลัยนะครับหรือ Adaptive Cruise Control แล้วแต่ รถแต่ละรุ่นออปชั่นการสั่งงานจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ สำหรับ TRITON ของเราตัวนี้ครับก็มีให้เหมือนกันครับ ตัวนี้นะครับ ถามว่าเคลียร์ไหมครับแฟนเพจ อ่าสองสามคำถามแล้วที่ถามเข้ามา คำถามต่อมา ปุ่มนี้คือปุ่มอะไร นะครับผมปุ่มนี้คือเป็นปุ่มที่ ควบคุมการเสถียรภาพการทรงตัวของตัวรถนะครับไม่ให้ล้อหมุนฟรีไม่ให้ลื่นไถลจะเป็นสังเกตเห็นเป็นรูปรถไหมครับเล็กๆเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับมันก็จะเลื่อนไปซ้ายขวาอ่าไปถนนลื่นฝนตกตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมไม่ให้เกิดการ เสียการทรงตัวไม่ให้เกิดการลื่นไถลครับ ดีเยี่ยมเยี่ยมมากๆเลยตัวนี้ครับผมเองผมก็ชอบเป็นการส่วนตัวด้วย ครับผม ส่วนเครื่องเสียงคงไม่ต้องพูดแล้วเพราะว่าหลายๆท่านตรงคอนโซลหน้าตรงนี้เพราะว่าไม่มีค่อยมีคำถามสักเท่าไหร่ อ่าลงมาถัดมาจากใต้เครื่องเสียงลงมานิดนึงครับก็ จะมีอยู่อันดับแรกเลยก็จะเห็นเป็นตัว Blind Spot Warning นะครับ เตือนจุดอับสายตาสำหรับรถ TRITON ของเรา ก็มีให้เหมือนกันกรณีเราขับรถมาด้วยความเร็วสูงบางครั้งบางทีเราไม่ทันได้มองกระจกมองข้าง นะครับเวลาเราจะเปลี่ยนลงเปลี่ยนเลนเนี่ยถ้าเกิดเรดาร์ ด้านหลังมันจับได้เนี่ยมันก็จะส่งสัญญาณเตือนกระพริบ ตรงกระจกมองข้างให้เห็นว่าคุณอย่าเพิ่งเปลี่ยนเลนนะยังมีรถมาด้วยความเร็วอยู่ การอาจเกิดอันตรายได้นะครับ เป็นตัวช่วยอีกตัวหนึ่งครับผมสำหรับตัวนี้ซึ่งเราสามารถสั่งงานเปิดปิดจะใช้งานหรือไม่ใช้งานก็ได้ด้วยด้วยปุ่มปุ่มนี้ครับ อ่าถัดมาอีกครับก็จะเป็นปุ่ม diff lock นะครับผมก็คือตัว กันล้อหมุนฟรีตอนนี้จะอยู่ในโหมดของตัวรถรุ่นที่มีระบบ ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ ถ้ารุ่นไหนไม่มีก็จะไม่มีครับ อ่าถัดมาอีกตัวนี้เป็นที่เป็นตัว A ตัวใหญ่นะครับผมตัวนี้คือปุ่มอะไรครับตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มตัว Stop and Go นะครับ มาทำงานอย่างไรครับก็คือกรณีเรา ขับรถไป จอดติดไฟแดงหรืออยู่ไหนก็แล้วแต่สักที่หนึ่งกรณีรถติดนะครับถ้าเรารถหยุดนิ่ง มันก็จะปิดเครื่องให้ดับเครื่องให้อัตโนมัติเพื่อลด มลภาวะทางอากาศบนท้องถนนด้วยประหยัด save ค่าใช้จ่ายเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองด้วย save น้ำมันให้ด้วยครับผมตัวนี้ มันจะทำงานก็ต่อเมื่อหนึ่งนะครับเราคาดเข็มขัดนิรภัย safety belt พร้อมกับพวงมาลัยตั้งตรง มันถึงจะสั่งงานด้วย ตัวนี้ถึงจะทำงานครับ ซึ่งเราจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้เหมือนกัน ครับผมก็อยู่ที่ปุ่มปุ่มนี้ครับ โอเคนะครับผม ก็เอออีกคำถามหนึ่งผมลืมไปนะครับเรื่องกุญแจ เค โอ เอส Keyless Immobilizer ตัวนี้นะครับกรณี แบตหมดทำงานยังไงแก้ไขเฉพาะหน้ายังไงครับผมพามาดูกันเลย ไปเลยครับ
One, two, three, come on!
ครับเดี๋ยวให้ดูเลยกุญแจนะครับนี่ครับนี่คือกุญแจของตัว Keyless นะครับซึ่งถ้ามันแบตหมดเราจะทำงานยังไงนะครับอันดับแรกเลยนะครับ จะให้ดูที่ตัวนี้ครับ จะเห็นปุ่มไหมครับ แล้วก็กดออกมานะครับมันก็จะเป็นกดออกมามันก็มันก็จะเป็นกุญแจแบบนี้นะครับก็เข้าไป ไขได้เลยนะครับ ตรงข้างประตูนะครับเปิดได้เลยครับ อยู่ตรงคอนโซลหน้าเราก็เราก็เสียบเข้าไปได้เลยตรงนั้นนะครับผม กรณีที่ที่เราจะสตาร์ทรถนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับ แฟนเพจ ตอบคำถามกับ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านกับ แฟนเพจหลาย ๆ ท่านได้ ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็แชทไลน์ เข้ามาส่วนตัวสอบถามได้เลย หรือ คอมเมนต์ไว้ใต้เพจผมก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะหาเวลามาตอบคำถามให้อีกเหมือนเดิมครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากแฟนเพจดูแลสุขภาพเช่นเดิมครับ ผมเองไม่สามารถช่วยให้คุณมีเงินซื้อรถได้ แต่ผมจะช่วยให้คุณได้รถ ด้วยเงินเท่างบที่คุณมี และพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ